ดีครับพี่เจ๋งขึ้นมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นดีไม่ดีเจ๋งขึ้นเอาคนใหม่ดีกว่าโอเคขอบคุณเมนนี่มากๆข้อนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ คือเราพัฒนาตัวเองขึ้นเจ๋งขึ้นทำให้เราอ่ะ คือเรียกว่ากว้างขวางมากขึ้นพอกว้างขวางมากขึ้นปุ๊บผู้หญิงรู้จักเรามากขึ้นเราก็รู้จักผู้หญิงมากขึ้นเราจะรู้แล้วว่า คือมันเป็นแรงดึงดูดทางเพศที่ เป็นอัตโนมัติที่สมมติถ้าผู้เจอผู้หญิงสวยแล้วเขาวงการกว้างอ่ะหรือทำในออนไลน์ก็ได้แล้วเขาเจอแล้วเราไปเจอเขาในออนไลน์ในโทรศัพท์เนี่ยเราก็ชอบเขาโดยที่เขายังไม่รู้จักเราเลย เรากว้างแบบนั้นผู้หญิงจะชอบเราตาใสปิ๊งกับเราอ่ะ ปลื้มเรา อ่ะชอบเราถูกดึงดูดเข้าหาเราโดยอัตโนมัติเห็นเราเป็นเสน่ห์ไม่ใช่ว่าจะจับคู่ทันทีแต่มันถูกดึงดูดเข้ามาแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเฮ้ย ฉันก็มีตัวเลือกมากขึ้นนี่หว่า มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ไอ้น้องคนนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นไปจีบหรือชวนไปกินข้าว กูว่าแม่งไปว่ะแต่ถ้าแม่งไปแล้วกูจะทำไงต่อวะ ให้คนนี้ก็ไปคนนั้นเฮ้ยงั้นกูไม่ชวนใครสักคนแล้วกูรู้ว่าถ้า ฟังไหมเซ กูรู้ว่าถ้ากูเริ่มต้นปุ๊บแม่งไปทันทีกูเลยกลัวการเริ่มต้นกูไม่คุยกับใครเลยเพราะทุกคนพร้อมจะจับกูทำผัวมาเลยเชี่ย ไม่เอาดีกว่านี่แหละคือนิยามของการที่เราพัฒนาตัวเองแล้วตัวเลือกดีขึ้นแล้วเจ๋งขึ้นแล้ว มันกลายเป็นว่าเราคนใหม่ ไปเลยดีกว่าโอ้โหคนใหม่กูเชี่ยน่ารักอายุน้อยกว่าไอ้คนเดิมที่ทิ้งกูไปอีกหรือนอกใจกูไปอีกไปให้คนอื่นคนนี้พร้อมจะมาหากูอีก แล้วก็ดูดิมี 3-4 คนที่เลือกเพียบเลย เออกูไม่เริ่มต้นกับใครทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กูขอสวยขึ้นดีกว่า ถ้าพูดง่ายๆคือก็ยังไม่อยากจับคู่กูขอสเปคสวยพูด ถ้ากูจะต้องจ่ายหรือเลี้ยงใครสักคนหนึ่ง กูว่ากูทำแล้วกูเวลสูงกว่านี้กูรู้แล้วว่ากูจะไปยังไงกูรู้แล้วว่าต้องเริ่มต้นยังไง ดึงดูดผู้หญิงได้แหละ กูไม่รีบเลือกตอนเนี้ยแต่ถ้าใครจะเสนอตัวฟรีๆที่แบบกินข้าวกันเล็กน้อยดูแลกันเล็กน้อย ซื้อของขวัญเปย์กันแบบน่ารักเล็กๆน้อยๆแล้วมายอมมีเซ็กกันตามปกติแบบไม่ใช่ยอมมีเซ็กกัน มาแลกเปลี่ยนความสนุกด้วยเซ็กกันแบบได้เปรียบไม่ใช่ได้ประโยชน์กันทั้งคู่โอเคไหมถ้าแบบนี้โอเคไม่ล็อกสถานะไม่เปิดตัว friend with benefit กันไป เป็นคู่ซ้อมกันไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการสร้าง friend with benefit หรือคู่ซ้อมมากขึ้นที่เป็น ประโยชน์ทางเซ็กต่อกันเนี่ยก็ไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์แหละบนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนแน่ทีดังนั้นสอนตั้งแต่การจีบหญิงคือเราพัฒนาตัวเองเสร็จ จีบหญิงไม่เป็นพอเราเจอคนแรกเราก็ถูกล็อกไปแล้ว ฉะนั้นในคอร์สนั้นจะมีการสอนป้องกันการถูกล็อกสถานะหรือถูกจับทำผัวแล้วแม่งต้องไปนั่งอยู่กับผู้หญิงที่แม่งไม่ได้พัฒนาตัวเองทั้งที่ เคยเจอไหมถ้าใครที่เคยเจอจะเป็นสถานการณ์นี้จะ get เลย จับคู่คนเนี้ย ฉันว่าดีสุดแหละ แต่พอผ่านไปแค่ 2-3 เดือนฉันว่าฉันเจอที่ดีกว่าแล้วเขาตอบสนองฉันดีแต่กูมีเมียแล้วกูจะทำยังไงวะกูตกลงสถานะไปแล้วแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วจะทำยังไงวะ แก้ไม่ได้แล้วแต่ในคอร์สแชทโปรจะสอนตรงนั้นด้วยว่าอย่าใจร้อน เลือกผู้หญิงเยอะๆแล้วอุตส่าห์พัฒนาตัวเองมาแล้ว อย่าให้ผู้หญิงแม่งขี้เกียจดูไม่จืดเลยสักอย่างนึงเวลต่ำไม่ได้พัฒนาตัวเองมาเจอเราคนแรกแล้วได้ความโชคดีนั้นไปอย่าให้ผู้หญิงโชคดีเกินไปกลายเป็นเราซวยพัฒนาเกือบตายทั้งชีวิต เพื่อผู้หญิงคนนั้นคนเดียวเพื่อนะแชทโปรราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 ต้องการสมัคร ลุยใน LINE แอดครูตีได้เลย รู้หมดแต่มันอดไม่ได้ค่ะครูทำไงดีคะโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูตีจะบอกงี้แล้วกันมันคือการประวิงเวลาเซ็กมันไม่ใช่ทั้งหมดที่เราให้แล้วเราจะเป็นของตายหรือเป็นรองกับเขาครูตีจะให้กลยุทธ์นี้ ที่แม่งได้ผลมากคือ เซ็กส์บางทีเราให้ไปแล้วผู้ชายรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ได้ครอบครองแหละเรายอมตรงนั้นไปสักแป๊บหนึ่งและหลังจากนั้นให้นึกภาพทำเหมือนมีตัวเลือกใหม่น่าสนใจกว่า ประวิงเวลานิดนึงควรจะได้เซ็กง่ายๆก็มีการ ขัดนิดหน่อยมีการเบี้ยวนัดนิดหน่อยมีอะไรที่ดูไม่คาดฝันสักหน่อยสร้างความไม่แน่นอนขึ้นมาผู้ชายจะรู้สึกว่ามีคู่แข่ง เฮ้ยฉันกำลังจะเอาอยู่ฉันต้องเอาให้อยู่ฉันลงทุนไปแล้วฉันได้เซ็กแล้วฉันซื้อนู่นนี่นั่นไปแล้วฉันสู้ต่ออีกหน่อยนึง เราจะได้ประโยชน์ตรงนี้มากขึ้น อันนี้ครูตีพูดในมุมมองของกรณีที่เซ็กกันไปแล้ว ฉะนั้นเซ็กกันไปแล้วต้องเพิ่มมูลค่าเซ็กส์ของเราขึ้นมา ฟังให้ดี เซ็กไม่ใช่ให้แล้วแล้วจบเป็นของตายอันนี้เข้าใจผิดเปลี่ยน mindset ใหม่เซ็กส์ให้แล้ว มันเป็นแค่ครั้งต่อครั้งมันเป็นความสนุกร่วมกันเท่านั้นเองผู้ชายอยากจะครอบครองเราตลอดเวลา อาศัยความอยากครอบครองและจิตอ่อน COS ข้อที่4ของเขาอ่อนตรงนี้เนี่ย ในการได้ทรัพยากรและการลงทุนมากขึ้น เราไม่ได้ทำเพื่อจะทำให้ผู้ชายล้มละลายเพราะเราก็รักก็ชอบคนนี้ถูกใจเขาเราถึงได้ฝืนเรียกว่ารู้หมดแต่มันอดไม่ได้ถูกปะ แต่เพื่อให้เขาไม่มีสเปซช่องว่างพอจะไปลงทุนกับผู้หญิงคนอื่นเพิ่มเติม และเมื่อทรัพยากรมาอยู่กับเราเราคุมบังเหียนชักใยอยู่เบื้องหลังเนี่ยคุมการเงินคุมนู่นนี่นั่น พอเรามีต่อรองปุ๊บก็เริ่มเข้าไปคุมทีละเล็กก่อนซื้อของให้ช่วยจัดการลูกน้องให้จัดการงานติดต่อประสานงานเล็กๆน้อยๆให้โอเคตรงนี้เดี๋ยวหนูรับให้แล้วก็เคลียร์ให้ตรงนี้เริ่มจากเล็กๆอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่าโอเคผิดพลาดช่างแม่งมันไอ้น้องผู้หญิงคนนี้ทำได้ แล้วค่อยเขาจะค่อยๆเห็นและเชื่อมันว่าเอ้ยทำใหญ่ขึ้นได้ใหญ่ขึ้นได้จนถึงจุดนึงเขาจะขาดเราไม่ได้แล้ว นะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ ประวิงเวลานิดหน่อยเราจะมีค่ามากขึ้นแต่ถ้าทุกครั้งเราตอบสนองไปเรื่อยๆ ครูติให้มุมมองในหัวของผู้ชายเลยนะ ถ้าทุกครั้งตอบสนองได้ไหมหมดมาปุ๊บแม่งก็เอาได้นอนได้เอาได้ตลอด เอ๊ะ ของตายกูนี่หว่า โล่งใจสบายๆไป ไอ้น้องที่คุยไว้เดี๋ยวกูนัดเพิ่มดีกว่าและไอ้น้องคนเนี้ย เอาไว้เดี๋ยวว่าเว้นสักวันหนึ่งแล้วไปหาคนนั้นเพิ่มเติมที่เนี้ยแหละ มันจะยากขึ้นละ เก็ตปะ เป้าหมายของผู้หญิงคือทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายรู้สึกตึงมือที่เราเพราะเรารักเขาอยู่แล้วโอเคกับเขาอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกรู้หมดแต่มันอดไม่ได้แปลว่า เราโอเคแหละที่เหลือเราแค่คุมขึ้นมาให้ได้ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยเป็นผู้หญิงต้องคุมไม่ได้ถ้าคุมไม่ได้ผู้ชายจะไปหมดตัวกับผู้หญิงคนอื่นแล้วจะพาเราหมดตัวด้วยเพราะเรารักเขาผู้หญิงแบบนี้ปกติไหมครับหรือว่าเป็นแบบไหนครูติให้ตีความอย่างนี้เวลาที่เราเข้าตลาดจีบผู้หญิงสวยๆสำหรับเราต้องสวยสำหรับเราด้วยนะไม่ใช่สวยสำหรับสังคมด้วยนะเอาแค่เรารู้สึกว่าโอเคเนี่ย ให้ตีไปก่อน ว่าเธอจะกระโดดเซ็กข้ามไปข้ามมาและเหลี่ยมจัด ฟังให้ดีนะตรงนี้ครูติคือให้ไว้ในคอร์สแมนเกมเลยนะ ให้ key สำคัญไป ตีความทั้งหมดว่าผู้หญิงจะสัมสอนตีความทั้งหมดว่าผู้หญิงจะหลายใจและเหลี่ยมจัดตีความไว้ก่อนว่าผู้หญิงจะพยายาม train ให้เราเป็นอาหวังเป็น nice guy อะไรก็แล้วแต่รับใช้เธอ แต่ถ้าเธอไม่ใช่ จงให้เธอพิสูจน์ตัวเองกับเราว่าเธอไม่ใช่อธิบายมาแสดงออกมา อย่าบอกแค่คำพูด แสดงด้วยการกระทำว่าเธอไม่ใช่ว่าเธอช่วยฉันทำมาหากินว่าเธอไปกับฉันง่ายๆไม่เรียกร้องเยอะนัก แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ไปกับคนอื่นพิสูจน์ตัวเองเสมอว่าเธอเป็นของฉันเพียงคนเดียว เราตีความแบบนั้นพารานอยแบบนั้นแล้วที่เหลือให้ผู้หญิง พิสูจน์ และค่อยๆแสดงออกมาเองว่าเธอไม่ได้เป็น ตรงนี้เราจะเป็นผู้ชายที่อยู่ในจุดยืนที่ได้เปรียบที่สุด นี่คือเกมอย่างหนึ่ง หนึ่งในถ้าปัจจุบันก็1ใน60กว่าเกมในคอร์สแมนเกมนะต้องการไปต่อก็ไปลุยในแมนเกมได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์แหละบนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนเกมโอนชำระ 5,900 บาทเข้าเรียนแน่นที ในนั้นเราจะเข้าใจความคิดเที่ยง เกมหลักๆเกมโหดๆไม่ใช่แค่การ train ผู้หญิงแต่เป็นการ train ให้เราเข้มแข็งและรู้วิธีคิดว่าอันไหนใช่ไม่ใช่ ถ้าบางครั้งเราเจอผู้หญิงเหลี่ยมๆมันจะทำให้เราเสียความมั่นใจเสียจุดยืนและกลายเป็นคนไล่ตามจากที่เราคุมเกมกลายเป็นถูกผู้หญิงคุมเกมเสียทั้งเงิน และไม่ได้ครอบครองอีกต่างหากลุยในแมนเกมแล้วเปลี่ยน การคุมผู้หญิงของเราซะคุมผู้หญิงเหลี่ยมๆต้องคอร์สนี้